นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ อ่ะนะคะก็สวัสดีนักเรียนนะคะม .หก ทุกคนนะคะเข้าสู่ในการเรียนออนไลน์นะคะก็คือในสัปดาห์ที่หกกันแล้วใช่ไหมคะโอเคนะคะเรายังคงต้องเรียนออนไลน์กันยาวๆเลยนะคะในเทอมนี้นะคะ โอเคนะคะเข้าสู่ในเรื่องของระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกนะคะ อ่าซึ่งนะคะวันนี้นะคะเราจะเรียนในหัวข้อนะคะศูนย์ควบคุมระบบประสาทของมนุษย์นั่นเองนะคะโอเคนะคะเราไปกันเลยนะคะจุดประสงค์ในการเรียนในวันนี้นะคะครูคาดหวังว่านะคะ นักเรียนสามารถอธิบายโครงสร้างและหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆของสมองนั่นเองนะคะ โอเคนะคะระบบประสาทนะคะของเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะก็คือระบบประสาทส่วนกลางนะคะ Central Nerve Neural นะคะ System นะคะก็คือย่อมาจาก ซี เอ็น เอส นั่นเองนะคะซึ่งจะแบ่งออกนะคะก็คือคำว่า Central ก็คือศูนย์กลางอยู่แล้วนะคะ ชื่อของมันก็คือเป็นศูนย์กลางแสดงว่ามันก็คือส่วนที่เป็นสมองกับอะไรคะกับไขสันหลังนั่นเองนะคะ brain กับอะไรคะ spinal cord นั่นเองนะคะซึ่งนะคะในสมองกับไขสันหลังเนี่ยนะคะจะมีเซลล์ประสาทอยู่จำนวนมากนะคะจำนวนมากที่สุดเลยนะคะอ่านะคะเพราะว่ามันเป็นศูนย์กลางของระบบประสาทใช่ไหมคะแน่นอนมันก็ต้องมีเซลล์ประสาทจำนวนมากนั่นเองนะคะ ส่วนนะคะระบบประสาทรอบนอกนะคะก็คือนะคะ peripheral neural system นั่นเองนะคะก็คือตัวย่อก็คือ พี เอ็น เอส นะคะซึ่งนะคะจะประกอบไปด้วยเส้นประสาทสมองนะคะอ่านะคะแล้วก็ปมประสาทนะคะแล้วก็ เส้นประสาทไขสันหลังนั่นเองนะคะจะประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันนะคะ โอเคนะคะอ่ะต่อมานะคะอ่า เซลล์การทำงานของอ่าการตอบสนองของร่างกายของเรานะคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะมันก็จะต้องมีการอ่ามีอะไรเข้ามากระตุ้นเราก่อนใช่ไหมคะอ่านะคะก็คือสิ่งที่เรามากระตุ้นเราได้เราจะเรียกว่าสิ่งเร้าใช่ไหมคะอ่าสิ่งเร้าเมื่อมาเมื่อมันกระตุ้นนะคะจะทำให้อ่านะคะหน่วยรับความรู้สึกต่างๆของเรานะคะอวัยวะรับความรู้สึกของเราเนี่ยนะคะอ่าแล้วก็จะมีเซลล์ประสาทรับความรู้สึกตรงนั้นนะคะส่งไปยังอ่าระบบก็คือส่งไปยังเซลล์ประสาทอ่าประสานงานนั่นก็คือสมองและไขสันหลังนะคะสมองของเราจะประมวลผลออกมานะคะแล้วก็ส่งไปที่เซลล์ประสาทคำสั่งออกคำสั่งนะคะแล้วก็ส่งไปที่หน่วยปฏิบัติการนะคะหน่วยปฏิบัติการของเราก็คือกล้ามเนื้อต่างๆนะคะเราก็จะมีการตอบสนองหรือหลีกเลี่ยงจากสิ่ง ที่อยู่ตรงนั้นนั่นเองนะคะนี่คือการทำงานของเซลล์ประสาทใช่ไหมนั่นเองนะคะซึ่งเซลล์ประสาทเนี่ยจะเห็นว่ามันมีการทำงานที่มัน ทำงานเร็วมากนะคะก็คือเสี้ยววินาทีนั่นเองนะคะแต่การทำงานของมันจะเป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากมากที่สุดเลยนะคะก็เพื่อที่นะคะทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะคะสามารถดำรงอ่าดำรงชีวิตนะคะอยู่ด้วยความปลอดภัยนั่นเองนะคะเพื่อเอาตัวรอดได้นั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็น ภาพในการอ่าก็คือเปรียบเทียบการทำงานนั่นเองนะคะอันนี้ก็มือของเราก็จะเป็น หน่วยรับความรู้สึกใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเซลล์ประสาทรับความรู้สึกก็จะส่ง จะนำกระแสประสาทตรงนั้นนะคะหรือ สารสื่อประสาทตรงนั้นนะคะก็ส่งไปที่อะไรคะ เซลล์ประสาทประสานงานนะคะของเราก็คือสมองและไขสันหลังก็จะนำประมวลผลออกมาแล้วก็ส่งไปที่นะคะเซลล์ประสาทสั่งการนะคะแล้วก็ส่งไปที่หน่วยปฏิบัติการของเรานั่นเองนะคะเราก็จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นนั่นเองนะคะ โอเคนะคะต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของสมองกันนะคะสมองและไขสันหลังสองอันนี้มันจะอยู่อ่ามันจะเชื่อมติดกันเลยนะคะนักเรียนนะคะอ่าซึ่งนะคะของสัตว์มีกระดูกสันหลังจะเจริญนะคะมาจากโครงสร้างเดียวกันนะคะเราเรียกว่า neural tube นั่นเองนะคะอ่าที่ทอดยาวไปตามหลังด้านอ่าสันหลังของ เอมบริโอในระยะ สามสัปดาห์นั่นเองนะคะพอเข้าสู่ในสัปดาห์ที่สี่ก็จะเจริญเป็นสมองและไขสันหลังได้ชัดเจนนั่นเองนะคะครูมีรูปภาพมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะจะเห็นว่าในสัปดาห์ที่สี่เนี่ยนะคะในระยะของ เอมบริโอ นะคะก็จะเห็นชัดเจนมากเลยนะคะก็คือนะคะ จะมีการแบ่งสมองนะคะส่วน หน้าส่วนกลางแล้วก็ส่วนหลังแล้วก็อาจจะเป็นหลังจากนั้นจะเป็นไขสันหลังนั่นเองนะคะนี่คืออายุของ เอมบริโอ ในสัปดาห์ที่สี่นั่นเองนะคะพอในสัปดาห์ที่ห้านะคะก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะก็จะมีการแบ่งนะคะชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมดนะคะในระยะของ เอมบริโอ จะเหมือนกันหมดเลยนะคะพอหลังจากสัปดาห์ต่อต่อไปก็จะมีความที่เริ่มแตกต่างกันชัดเจนขึ้นอยู่กับนะคะ ชนิดเหล่านั้นนั่นเองนะคะโอเคนะคะ ต่อมานะคะสมองและไขสันหลังของเรานะคะจะอยู่ภายในเยื่อหุ้มจะมีเยื่อหุ้มอยู่นั่นเองนะคะซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อสามชั้นนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ ซึ่งชั้นตามรูปภาพนะคะในหนังสือเรียนของเรานะคะชั้นนอกสุดเลยก็คือจะเป็นหนังศีรษะนะคะเข้ามาถัดเข้ามานะคะก็คือแข็งๆนะคะ ประกอบกระดูกแข็งๆเราจะเรียกว่าเป็นกะโหลกศีรษะนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะคะก็คือเป็นส่วนของหลอดเลือดนะคะที่มันหล่อเลี้ยงสมองนั่นเองนะคะเป็นส่วนของหลอดเลือดเวนนั่นเองนะคะแล้วก็สีฟ้าฟ้าถัดเข้ามานะคะจะเป็นในส่วนของ น้ำเลี้ยงสมองและไขสันหลังนั่นเองนะคะแล้วก็สีเทาตรงนี้จะเป็นในส่วนของอ่าเนื้อสมองต่างๆอ่าเรามาดูในส่วนของนะคะเยื่อหุ้มสมองกันนะคะอ่าเยื่อหุ้มสมองจะแบ่งออกเป็นสามชั้นด้วยกันนั่นเองนะคะอ่า เยื่อหุ้มนะคะก็คือชั้นนอกสุดเลยนะคะ ซึ่งในเยื่อหุ้มชั้นนอกนะคะ อ่า อ่าชั้นนอกเนี่ยจะจะมีลักษณะที่นะคะก็คือหนาแล้วก็แข็งด้วยนะคะแล้วก็แข็งแรงนะคะทำหน้าที่ในการกระทบกระเทือนนะคะป้องกันนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็นะคะ ในส่วนของป้องกันนะคะเนื้อสมองที่อยู่ด้านในนั่นเองนะคะอ่าส่วนเยื่อหุ้มสมองชั้นกลางนะคะก็คือจะเป็นเยื่อบางๆนั่นเองตรงนี้นะคะอ่า นะคะต่อมานะคะเยื่อหุ้มสมองชั้นในนะคะก็คือชั้นในเนี่ยจะแนบสนิทกับเนื้อสมองไปเลยนะคะที่เป็นโค้งเว้าของสมองนะคะแล้วก็จะมีหลอดเลือดมาหล่อเลี้ยงจำนวนมากนะคะ ซึ่งน้ำเลี้ยงสมองเนี่ยนะคะจะทำหน้าที่นะคะในการนำอาหารและออกซิเจนนะคะมาเลี้ยงเซลล์สมองนั่นเองนะคะก็คือแล้วก็มาเลี้ยงไขสันหลังด้วยนั่นเองนะคะ นะคะมาดูในส่วนของ นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะอ่าน้ำเลี้ยงสมองและไขสันหลังนั่นเองนะคะ อ่าก็จะอ่าเป็นภาพนะคะเนี่ยนะคะจะเห็นว่ามันอยู่อ่าครอบสมองของเราหมดเลยนะคะนักเรียนนะคะอืม นี่คือส่วนสำคัญมากเลยนะคะฉะนั้นนะคะสมองของเรานะคะจะบอบบางมากนะคะเราจะต้องป้องกันให้มันถึงที่สุดเลยนะคะสมองของเรานะคะเพราะว่ามันเป็นศูนย์กลางของระบบประสาทถ้าสมองเกิดการผิดพลาดไปนะคะร่างกายของเราทุกอย่างก็จะมีการตอบสนองเป็นไงคะทุกอย่างก็คือจะมีการออกคำสั่งที่มันไม่เหมือนเดิมก็คือผิดปกติหมดเลยนั่นเองนะคะ อ่านี่คือหน้าที่ของน้ำเลี้ยงสมองนะคะนำสารอาหารและออกซิเจนนะคะมาหล่อเลี้ยงเซลล์ประสาทและนำของเสียออกจากเซลล์นั่นเองนะคะ น้ำหล่อเลี้ยงสมองเนี่ยก็จะควบไปถึงไขสันหลังไปเลยนะคะนักเรียน โอเคนะคะะมาดูในส่วนของโครงสร้างของสมองกันนะคะโครงสร้างของสมองนะคะจะแบ่งถ้าเราเอาสมองเนี่ยนะคะมาผ่าตรงกลางนะคะแล้วเรามาส่องดูนะคะจะเห็นว่านะคะมันมีอ่าสีที่มันต่างกันนะคะก็คือเนื้อสมองที่เป็นชั้นนอกนะคะจะเป็นสีเทานะคะแต่ถ้าเป็นข้างในสมองก็คือจะเป็นเนื้อสีขาวนะคะการที่มันเป็นเนื้อสีเทาเนี่ยเนื่องจากว่า อ่ามันมีตัวเซลล์ประสาทนะคะแล้วก็เอ็กซอนเนี่ยนะคะที่ไม่มีเยื่อหุ้มไมอีลินหุ้มอยู่นั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นเนื้อสมองที่อยู่ข้างในนะคะที่เป็นสีขาวอ่าก็คือมันมีนะคะเซลล์ประสาทที่มีเยื่อหุ้มไมอีลินหุ้มอยู่เนื่องจากว่าเยื่อหุ้มไมอีลินเนี่ยนะคะเยื่อหุ้มไมอีลินเนี่ยนะคะมันเป็นส่วนของลิพิดนั่นเองนะคะลิพิดก็คือเป็นพวกไขมันมันก็คือเป็นสีขาวนะคะแสดงว่า อ่ามันก็เลยทำให้เนื้อสมองนะคะที่เป็นข้างในนี้ก็เลยเป็นสีขาวนั่นเองนะคะเห็นว่ามันเป็นสีขาวนั่นเองนะคะ โอเคนะคะเรามาดูการเปรียบเทียบนะคะของสัตว์นะคะสัตว์ มีกระดูกสันหลังทั้งหมดนะคะที่ยกตัวอย่างมาก็จะมีอะไรบ้างมีปลามีสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมีสัตว์เลื้อยคลานมีนกมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะอ่าก็จะมีสมองอ่าการเปรียบเทียบกันนะคะจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยใช่ไหมคะนักเรียนนะคะก็คือสมองของเราจะแบ่งสมองของสัตว์ของอื่นๆก็คือ จะแบ่งออกเป็นสามส่วนเหมือนกันแต่ขนาดจะเห็นว่ามันเป็นยังไงคะมันมีเขาเรียกว่าวิวัฒนาการเห็นได้ชัดมากเลยใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูกันนะคะในสมองส่วนหน้าจะเห็นว่าเป็นยังไงคะอ่าในปลาขนาดมีพัฒนาการที่มัน เล็กใช่ไหมคะพอนะคะเข้าสู่ในสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกพัฒนาการเรื่อยๆนะคะจนถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเป็นยังไงคะสมองส่วนหน้าก็จะมีการพัฒนาที่มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะเจริญขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของอสมองส่วนกลางบ้างนะคะสมองส่วนกลางนะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของ ในตานั่นเองนะคะดวงตาการใช้ตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเห็นว่ามันมีการพัฒนาที่มันเป็นยังไงคะน้อยลงน้อยลงใช่ไหมคะอ่าเล็กลงเล็กลงนั่นเองนะคะจนถึงมนุษย์นั่นเองนะคะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยนะคะก็คืออ่าขนาดเล็กมากนั่นเองนะคะอ่ามาต่อมาก็คือสมองส่วนหลังนั่นเองนะคะอ่าก็มีการพัฒนาที่มันใหญ่ขึ้นแต่ก็ใหญ่ไม่เท่ากับสมองส่วนหน้านั่นเองนะคะอันนี้คือพัฒนาการสมองของสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมดนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ต่อมานะคะอ่า เมื่อเทียบนะคะมาดูสมองของมนุษย์กันนะคะสมองของมนุษย์จะมีขนาดที่ใหญ่มากนะคะเมื่อเทียบกับน้ำหนักร่างกายของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ การเจริญของสมองส่วนหน้านะคะจะมีการ มากที่สุดเลยนะคะของสัตว์อื่นๆนั่นเองนะคะ สมองของเราน้ำหนักเท่าไหร่คะพอจะทราบไหม อ่าสมองของเราจะมีน้ำหนักอยู่ที่นะคะ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนั่นเองนะคะจะห่อหุ้มด้วยกะโหลกศีรษะนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็เพื่อที่ป้องกันการกระทบกระเทือนต่างๆนั่นเองนะคะครูบอกแล้วว่าสมองของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางทั้งหมดฉะนั้นนะคะจะต้องมีอะไรที่มันแข็งแรงมากนะคะมาปกคลุมมันไว้นั่นเองนะคะโอเคนะคะสมองของเราจะประกอบไปด้วยเซลล์ประสาทนะคะร้อยละเก้าสิบนั่นเองแสดงว่าเซลล์ประสาทจำนวนมากไหม จำนวนมากที่สุดเลยนะคะในบรรดาของเซลล์ประสาทนั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นเซลล์ประสาทประสานงานสักส่วนใหญ่นั่นเองนะคะ อ่าซึ่งสมองของเรานะคะจะแบ่งออกเป็นสาม สามส่วนด้วยกันนั่นเองนะคะอ่าสมองนะคะสมองส่วนที่หนึ่งก็คือจะเป็นสมองส่วนหน้านะคะก็คือจะเป็นสีสีเหลืองนั่นเองนะคะซึ่งนะคะสมองส่วนหน้าก็จะแบ่งออกนะคะ cerebrum นะคะทาลามัสนะคะทาลามัสคืออยู่ตรงกลางนะคะตรงกลางนะคะแล้วก็ไฮโพทาลามัสนะคะก็คือใต้นะคะใต้จากทาลามัสนะคะเราเรียกว่าไฮโพทาลามัสนะคะ หลังจากไฮโพทาลามัสก็จะมีนะคะต่อมใต้สมองนั่นเองนะคะนะคะ pituitary gland นะคะะต่อมานะคะส่วนต่อมาก็คือส่วนที่สองก็คือจะเป็นสมองส่วนกลางนั่นเองนะคะ midbrain นะคะอ่า midbrain อ่าสมองส่วนกลางนะคะก็คือ ครูบอกแล้วว่าเมื่อกี้นะคะก็คือของมนุษย์จะมีขนาดเล็กลงใช่ไหมคะก็คือส่วนของสมองส่วนกลางจะมีสมองเนื้อสมองที่มันเล็กที่สุดเลยในบรรดาของสมองส่วนต่างๆนั่นเองนะคะต่อมาส่วนที่สามนะคะ hindbrain นะคะก็คือเป็นสมองส่วนหลังนั่นเองนะคะจะประกอบไปด้วยสามส่วนด้วยกันนั่นก็คือ pons นะคะ medulla oblongata นะคะแล้วก็ cerebellum นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าๆนะคะเป็นสมองส่วนกลางนะคะแล้วก็นะคะเชื่อมกับอะไรคะจะเชื่อมกับอาไขสันหลังนั่นเองนะคะ spinal cord นั่นเองนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวครูมีวิดีโอนะคะในเทคนิคในการจำให้นักเรียนนั้นอาสาสามารถจดบันทึกด้วยนะคะแล้วก็จดบันทึกแล้วก็ทำการฝึกนะคะการจำของเราเพื่อที่ความรู้ตรงนั้นนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะเป็นเรื่องศูนย์กลางนะคะควบคุมการทำงานทุกอย่างของสมองของเราฉะนั้นเราจะต้องจำนะคะนักเรียนจะต้องจำให้ได้นะคะมันคือนะคะหน้าที่ก็คือเราจะต้องเราใช้งานอยู่ทุกวันนะคะฉะนั้นสำคัญมากเลยนะคะโอเคนะคะครูมีวิดีโอนะคะเดี๋ยวเราไปฟังวิดีโอกันนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ
ระบบประสาทของคนนะคะ ซึ่งในระบบประสาทของคนนะคะ ก็สามารถแบ่งออกเป็น สมองส่วนต่างๆ เริ่มตั้งแต่ forebrain นะคะ ก็คือสมองส่วนหน้า midbrain สมองส่วนกลาง และ Hindbrain สมองส่วนท้ายค่ะ ค่ะ ซึ่งทั้งสามส่วนนี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่พื้นที่ที่แตกต่างกัน เราจะมาเริ่มจากส่วนหน้านะคะ ส่วนหน้าก็จะมีซีรีบัม ทาลามัส แล้วก็ไฮโพทาลามัสค่ะค่ะ ซึ่งครูก็จะแยกเป็นสีๆให้นักเรียนดูได้ชัดเจนนะคะค่ะ เราจะมาเริ่มจากสมองส่วนที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือซีรีบัมค่ะ ซีรีบัมเนี่ยเขาก็จะควบคุมเกี่ยวกับการเรียน ความจำ ความเข้าใจนะคะ ความเข้าใจในการเรียนต่างๆ หรือว่าความเข้าใจในบุคคลต่างๆ ความรู้สึกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกรัก ความรู้สึกโกรธ หรือว่าความรู้สึก เอ่อ ที่มีอยู่ภายในจิตใจเรานะคะ ค่ะ ซึ่งนักเรียนก็สังเกตนะคะว่า ซีรีบัมคือส่วนไหน ซีรีบัมก็คือส่วนที่เป็นพื้นที่สีเหลืองๆทั้งหมดเลยนะคะค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คือทาลามัสนะคะ ซึ่งทาลามัสก็คือพื้นที่สีส้มๆนะคะ ซึ่ง เขาก็จะมีหน้าที่ในเป็น ศูนย์รวมกระแสประสาท นักเรียนสังเกตว่าตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ย เขาจะอยู่ บริเวณใจกลางของสมอง ส่วนต่อไปค่ะ ไฮโพ แปลว่าต่ำนะคะ ไฮโพทาลามัส แสดงว่าเป็นส่วนที่อยู่ใต้หรือว่าต่ำกว่าทาลามัสนั่นเอง นักเรียนสังเกตนะคะค่ะ ครูก็จะโยงให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าไฮโพทาลามัสก็คืออยู่ต่ำกว่าทาลามัส ซึ่งทาลามัสก็คือบริเวณใจกลางของสมองนั่นเอง ส่วนซีรีบัมก็คือพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากความรู้แล้วเนี่ย สังเกตว่าซีรีบัมเนี่ยเขาจะใช้บ่อย เพราะนั้นเขาก็เลยมีขนาดที่ใหญ่ค่ะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ ไฮโพทาลามัส สมองส่วนนี้มีหน้าที่ทำอะไรคะนักเรียนค่ะ เริ่มตั้งแต่เขาก็จะมีความ ความรู้สึกนะคะ เช่น คนเราเนี่ยรู้สึกอะไรบ้าง อยากกิน อยากนอน แล้วก็อยากมีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมคะ เป็นความรู้สึกทางเพศเนาะ ซึ่งครูจะเรียกให้นักเรียนจำง่ายๆว่ามีความอยากอยู่สามอย่างนะคะ อยากกิน อยากนอน อยากมีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความอยากก็คือนึกถึงไฮโพทาลามัสเลย โอเคค่ะ นอกจากความอยากแล้วเนี่ยไฮโปทาลามัสก็ยังมีหน้าที่อื่นๆอีก เห็นไหมคะว่าเขาเป็นส่วนเล็กๆ แต่ว่าเขามีหน้าที่ที่เยอะแยะมากมายเลยอ่ะหน้าที่ควบคุมอย่างอื่น เช่นควบคุมความดันโลหิตนะคะ ความความดันสูง ความดันต่ำ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกควบคุมความสูงต่ำอีกอย่างหนึ่งในร่างกายก็คืออุณหภูมิ ในร่างกายของเราสังเกตว่าจะมีความสูงต่ำของแต่ละวันหรือว่าแต่ละช่วงเวลาไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำง่ายๆเลยไฮโปทาลามัสอยากสามอย่าง แล้วก็สูงสูงต่ำๆสองอย่างก็คือความดันโลหิต แล้วก็อุณหภูมิในร่างกายค่ะ โอเค ถึงตรงนี้นักเรียนจำได้ไหมคะ นักเรียนสังเกตนะคะ อันไหนใช้เยอะก็จะใหญ่ อันไหนอยู่ตรงกลางแน่นอนเป็นศูนย์กลางหรือศูนย์รวมกระแสประสาท แล้วก็อันไหนที่อยู่ใต้ต้องมีคำว่าไฮโป แล้วก็มีความอยากสามอย่าง ความสูงสูงต่ำต่ำสองอย่างคือความดันและก็อุณหภูมิค่ะ ต่อไปเป็นสมองส่วนกลางนะคะ หรือ midbrain ค่ะ midbrain เนื่องจากว่าในอของคนเรานะคะ ก็จะใช้การมองเห็นค่อนข้างน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับสัตว์ประเภทอื่นที่ครูเคยให้ดูเนาะ เทียบกับพวกปลา พวกสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ย เพราะฉะนั้น midbrain ของเขาก็จะเล็ก เป็นส่วนที่เล็กที่สุดนะคะในสามส่วน ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสมองส่วนท้ายค่ะ หรือ Hindbrain ค่ะ เราจะเริ่มจากส่วนที่เรียกว่า pons pons นะคะ ก็คือสมองส่วนที่อยู่ใต้ midbrain ลงมานะคะ ซึ่งหน้าที่ของ pons นะคะ ก็จะควบคุมนะคะ การควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้านะคะ ซึ่งเราจะสังเกตว่าทำไมหน้าตาเราถึงสามารถแสดงสีหน้าได้มากมายนะคะ ก็คือสมองส่วน pons นะคะ ที่จะเป็นตัวควบคุมนะคะ เวลาเรารู้สึกดีใจ เสียใจ หน้าตาเราก็รู้สึกโมโห หน้าตาเราก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังควบคุมเกี่ยวกับการได้กลิ่น หรือแม้กระทั่งนะคะ บริเวณปากเนาะ อันนี้ก็เป็นใบหน้าบริเวณจมูก การได้กลิ่น ถ้าปากก็คือการเคี้ยวอาหารหรือการกลืนอาหารค่ะ ซึ่งพรก็จำง่ายๆเลยว่าพรเนี่ยก็จะอยู่บนใบหน้านะคะ ส่วนใหญ่เนาะ โอเคค่ะ ค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คืออ่าส่วนที่เป็นใต้พอนลงมานะคะ ก็คือ medulla oblongata ค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่ควบคุมการทำงานของระบบอัตโนมัตินะคะ ซึ่งระบบอัตโนมัติเนี่ยก็คือเป็นการทำงานนอกนอกนอกเหนืออำนาจจิตใจนะคะ ไม่สามารถสั่งการให้ทำตาม ทำตามคำสั่งของกล้ามเนื้อ ลายได้เนาะ เพราะมันอยู่นอกอำนาจจิตใจ ซึ่งก็จะมี ระบบที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่ Medulla oblongata เป็นตัวควบคุมก็จะมีสองระบบคือ อ่าระบบหายใจกับระบบหมุนเวียนเลือดเนาะ ซึ่งหมุนเวียนเลือดเราเคยเรียนกันมาแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับหัวใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูจะให้จำว่าสองใจสองใจมีอะไรบ้างคะ มีหายใจกับมีหัวใจนะคะจำได้หรือยังคะ ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็เป็นส่วนที่อยู่บริเวณท้ายทอยของเรานั่นเองนะคะ ก็คือส่วน cerebellum นะคะ นักเรียนสังเกต cerebellum เนี่ย เขาจะอยู่ท้ายทอยถ้า เขา ได้รับความกระทบกระเทือน เขาก็จะส่งผลต่อการทรงตัว เพราะว่าเขามีหน้าที่ในการควบคุมการทรงตัว นอกจากนั้นเนี่ยยังควบคุมการเคลื่อนไหว ของร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขา ได้รับความกระทบกระเทือนก็อาจจะทำให้เราเคลื่อนไหวผิดผิดรูปแบบไปเนาะ โอเคค่ะ นี่ก็คือสมองส่วนต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนพยายามจำให้ได้นะคะ ที่ครูได้สอนไปนะคะ แล้วก็ใครมีหน้าที่อะไร ใครอยู่ตำแหน่งบริเวณไหนบ้าง เพราะฉะนั้น ทุกทุกบริเวณเนี่ยก็จะ มีหน้าที่หลักๆที่ ทำหน้าที่ในการควบคุมแตกต่างกันไปนะคะ ส่วน ที่ถัดลงมาจาก Medulla oblongata นักเรียนสังเกตนะคะ ก็คือ spinal cord นะคะ spinal cord ก็คือไขสันหลังนั่นเองค่ะ